เสนสินรินทร์ Station สวัสดีครับทุกท่านนะครับก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นนัดสำคัญนะครับทางลุงพลป้าแต๋นก็ได้ขึ้นเบิกความก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจของลุงพลป้าแต๋นนะที่ เราถือว่ารอ ตั้งแต่เกือบ3ปีนะ3ปีประมาณนั้นนะฮะที่ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะตั้งแต่ 11 พฤษภาคม 2563 นะ ก็มาถึงวันนี้ 4 กรกฎาคม 2566 นะครับในเรื่องนี้นะครับทาง ทนายก็ได้ นะถือว่าแถลงข่าวหลังจากที่ลุงป้านะครับได้มีการเบิกความในวันนี้นะครับก็คงจะต้องมีการสืบพยานจำเลยนะครับในวันที่ 5 6 7 แล้วก็ 26 27 นะครับก็คงเสร็จสิ้น นะ ในเดือนนี้นะแล้วก็ถือว่าเราเห็นนะทางท่านทนายได้แถลงแล้วก็ทางลุงพลป้าแต๋นนะครับก็ได้ ออกมา พูดคุยกับพี่น้อง FC นะครับโดยเฉพาะการอธิบายนะก็หมดห่วงนะครับโดยเฉพาะรอยยิ้มนะ ก็เป็น ถือว่าเป็นรอยยิ้มความสุขของป้าแต๋นนะ ซึ่งหลังจากที่ ได้มีการแถลงข่าวนะทางป้าแต๋นก็ได้มีการไลฟ์สดพูดคุยกับ FC นะในช่วงนั้นเราจะเห็นว่า ป้าแต๋นเองก็คุยอย่างมีความสุขนะครับพร้อมกับ ทำเพลงก็ถือว่านะผ่านพ้นเรื่องราวนะก็ถือว่าต้อง ดูในคำตัดสินของศาลนะครับใน ห้วงเวลาโค้งสุดท้ายนะเป็นห้วงเวลาที่สำคัญนะครับ ซึ่งนะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ท่านทนายนะครับทีมทนายธรรมรังสีนะครับท่านก็ได้ออกมา อธิบายหรือแถลงข่าวถึงเรื่องราวนะ ต่างๆนะครับที่เหลือก็จะเป็นพยานนะซึ่งพยานที่เกี่ยวข้องกับห้วงเวลาการอ้างสถานที่อยู่นะครับ แล้วก็ทุกฝ่ายก็ถือว่าทำงานเต็มที่นะครับการสืบพยานเองเนี่ยก็คง ช่วงนี้นะครับก็คงจะมีการ สืบพยานตั้งแต่ในช่วงเช้า จรดถึงเย็นแล้วก็ หนักนะหนักที่สุดนี่ก็วันที่ 7 กรกฎาคมนะพยานเห็นว่ามีการสืบพยานถึง8ปากด้วยกันนะครับก็คงจะสิ้นสุดในวันที่ 27 กรกฎาคม 2566 แล้วก็คงมีกระบวนการในการตัดสินคดีนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้ในห่วงเวลานี้นะครับพี่น้อง FC นะครับเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดนะครับจาก ทางทีมทนายนะธรรมรังสีนะครับท่านก็ได้แถลงข่าวถือว่าการหลังจากที่ได้รับประทานอาหารเย็นแล้วเนี่ยมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวใจความสำคัญในเรื่องนี้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ <coughs> วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่นัดสืบพยาน จำเลยในคดีน้องชมพู่นะฮะ ซึ่งเป็นคดีหลัก วันนี้ก็สืบพยานจำเลยทั้งสอง นะ คือลุงพลป้าแตนจบแล้วนะครับจบปากทั้งสองปาก นะครับก็คงจะเหลือพยานที่เหลือนะพยานจำเลยที่เหลือที่ซึ่งจะเข้านำสืบตามวันเวลาที่ศาลกำหนดไว้ก็จะนัดไว้วันที่นะก็วันนี้วันที่5เอาวันนี้วันที่4ใช่ไหมครับก็วันที่6วันที่7วันที่8ส่วนหนึ่ง แล้วก็26แล้วก็27นะ กรกฎาคม พอพยานทุกปากนี่นะ ก็เหลือประมาณ20กว่าปากได้พยานจำเลยที่เหลือนะฮะ เข้าใจว่า พยานทุกปากที่เรากำหนดของจำเลยเนี่ยฮะที่กำหนดนัดเนี่ยนะก็ออกหมายไว้ทุกปากแล้วพร้อมสืบพยานตามกำหนดนัด และคดีจะสืบพยานเสร็จตามกำหนดนัดในวันที่27นะฮะ27กรกฎาคม ตามกำหนดการที่ศาลท่านนัดไว้นะครับ แต่ในส่วนของรายละเอียดของพยานจำเลยที่จะสืบมีใครบ้างอะไรบ้างนะฮะว่ามีใครบ้าง เท่าไหร่อะไรอันนี้ก็ไม่ขอเปิดเผยนะฮะเพราะว่าเป็น เรื่องที่ต้องไปนำสืบในชั้นศาลนะฮะแต่เพียงแต่ว่ามาแจ้งให้ทางยูทูบเบอร์แล้วก็พี่น้อง FC ทราบว่า เฉพาะจำเลยที่1ที่2ก็สืบพยานเสร็จแล้ววันนี้นะครับ ก็คงจะสืบพยานที่เหลือตามกำหนดนัดที่ศาลวางไว้นะครับ ในส่วนของคดีนะฮะในส่วนของคดีถามว่า ถ้าหากจะถามว่าให้ความเห็นยังไงได้บ้าง ตรงนี้ทนายบอกเลยนะครับว่า ไม่สามารถให้ความเห็นใดๆได้เลยเพราะว่าคดีระหว่างการพิจารณาคดีของศาลนะครับ และกำหนดนัดของศาลก็ยังมีเวลาอีกพอสมควร พยานแต่ละปากก็มีรายละเอียดพอสมควร ทำไมพยานเหลือประมาณ20กว่าปากเพราะว่าในคดีนี้เหตุเกิด ตั้งแต่เหตุเกิดนะฮะจนถึง เจอร่างน้องชมพู่เนี่ยใช้เวลานาน ฉะนั้นพยานที่ไปเกี่ยวข้องแต่ละวันเวลาก็มีจำนวนมาก ก็เลยจำเป็นต้องเอาพยานทุกปากที่เกี่ยวข้องกับจำเลยทั้งสองนะฮะมาสืบ อ้างฐานที่อยู่บ้างนะฮะ หรือด้านนิติวิทยาศาสตร์บ้างนะหรือประโยชน์อื่นๆนะในด้าน เกี่ยวข้องพยานโจทก์ที่สืบมานะฮะ ยังเปิดเผยไม่ได้ว่าอะไรเป็นอะไรนะฮะตรงนี้นะ ก็จะใช้พยานเหล่านี้ นะนำสืบให้ศาลท่านเห็นเพื่อประโยชน์ของจำเลยนะในคดี แต่วันนี้ก็สบายใจอย่างว่า จำเลยทั้งสองก็สืบพยานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ กำหนดนัดก็อีกทีหนึ่งนะฮะก็สรุปอีกทีหนึ่งว่าก็สืบพยานจำเลยที่เหลือก็จะมีวันที่5 6 7 26 กรกฎาคมแล้วก็27 กรกฎาคมสุดท้าย ก็ประมาณนี้ครับก็ประมาณนี้ ส่วนศาลท่านก็ให้พิจารณาเต็มที่ท่านก็พิจารณาตั้งแต่เช้า จดเย็น ให้หมดพยานแต่ละวันท่านก็ทำงานเต็มที่โจทก์ก็ทำงานเต็มที่ทางโจทก์ร่วมก็ทำงานทุกฝ่ายทำงานเต็มที่ครับ แต่ในส่วนของจำเลยก็ทำงานเต็มที่นะครับก็อาจจะมีระยะเวลาในการสืบพยาน ตั้งแต่เช้าจดเย็นเมื่อกี้เพิ่งเลิกมานะประมาณ6 โมงประมาณ6 โมงเย็นสืบพยานวันนี้นะฮะวันอื่นๆคงจะแบบนี้แหละฮะคือ 4-5 โมงเย็น หรือ6 โมงเย็นแล้วแต่ว่าจะไปหนักวันที่ 7พยาน8 ปากนะฮะวางไว้8 ปากก็จะสืบ เข้าใจว่าเช้าจดเย็นคงมืดนะฮะให้เสร็จภายในวันนั้น ในส่วนของคดีที่กำหนดนัดสืบพยานจำเลยก็จะสืบให้เสร็จภายในกำหนดนัด แน่นอนนะฮะอาจจะมืดหน่อยอาจจะเลยเวลาราชการแต่ก็สืบให้จบในวันนั้นเลยแต่ละพยานแต่ละปากที่เราหมายเรียกไว้ครับ ก็ประมาณนี้ครับคดี นะก็ มีอะไรครับคุณพลจะแถลง มีอะไรจะพูดไหม
อ่ะป้าแตนพูดก่อนไหมป้าแตน
คุณป้าแตนพูดก่อนป้าแตนพูดก่อน
ลุงเสร็จก่อน
ครับ ครับ
ก็วันนี้อย่างที่ทนายบอกค่ะวันนี้ก็ คือป้าก็ได้ขึ้นหมดแล้วเนาะลุงกับป้าก็ได้ขึ้นหมดแล้ว อันดับแรกก็คือโล่งใจที่ ได้พูดได้อะไรออกไป หมดนะคะก็รู้สึกโล่งแล้วก็ สว่างค่ะพี่น้องเบาเบามากแล้วก็ รู้สึกดีๆหลายอย่างนะแล้วก็ในส่วนของ ทางด้าน คดีก็อย่างที่ทนายเพิ่นบอกว่าเราก็พูดอะไรมากไม่ได้นะคะ ก็รอให้ศาลเพิ่นตัดสินเพิ่นอะไรก่อนนะนั้นค่อยว่ากัน แต่วันนี้รู้สึกว่า รู้สึกสบายใจ รู้สึกสบายใจก็บอก FC ทุกท่านด้วยว่าวันนี้ป้ารู้สึกสบายใจจริงๆ ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยให้กำลังใจตลอดนะยูทูบเบอร์วันนี้ก็อยู่จนดึกเลยวันนี้กลับถึงบ้านคงจะดึกเหมือนกันก็ไม่ทิ้งเราไปไหนก็ขอบคุณมากๆขอบคุณดอกไม้สวยๆจากใครคะวันนี้น่ะ
จอยเชียงใหม่
คุณจอย
จอยคุณจอยเชียงใหม่
จอย
เชียงใหม่เหมือนเดิม
จอยเชียงใหม่ครับ
ของทันตะวันด้วยขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณสำหรับกำลังใจจากดอกไม้สวยๆ
น้องคำตะวัน
จากคุณจอยแล้วก็ทันตะวันด้วย อันนี้ก็พอดีบำรุงทนาย
<laughs>
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
ก็แบ่งๆกันไปครับเพราะว่าเหนื่อยกันทุกคนนะครับ
เหนื่อยกันทุกคน
ก็นะมีอะไรเพิ่มเติมไหมแต่ก็ยิ้มได้นะยิ้มได้แต่ยิ้ม
สักหน่อยไหมครับ
ใช่ค่ะ
เหนื่อยๆเพราะว่า
สักหน่อยไหมครับ
ทำงานหนักนะครับผมอ่ะ
ก็วันนี้ก็ขอบคุณนะครับน้องทันตะวันแล้วก็
ครับ
คุณจอยเชียงใหม่ แล้วใครอีกนะพี่
กระเช้า
เช้าคุณตะวัน
ทันตะวัน
ทานตะวันสวัสดีคุณ
ตะวัน
ทันตะวันแล้วก็คุณจอยเชียงใหม่นะครับที่มอบ
จอย อ้อ
ดอกไม้สวยๆให้
ลืมเลยคุณแอนเดนไกลเลี้ยงกับข้าววันนี้
ครับ
อ๋อ
แล้วก็คุณแอนแดนไกลนะครับที่เป็นเจ้าภาพ มื้อเย็นนะครับกับทีมงานทนายนะครับ
อาหารมื้อนี้อาหาร
ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ FC ยังติดตามนะครับ คดีของลุงพลป้าแตนนะครับอย่างต่อเนื่อง ก็วันนี้ลุงก็ได้ขึ้น ช่วงเช้านะครับจนเที่ยง นะครับก็จะเสร็จ ก็เป็นช่วงบ่ายต่อช่วงบ่ายอีกนิดนึงแล้วก็มีป้าแตน ขึ้นไปแจมนิดนึงนะครับไม่เยอะ เพราะว่าสืบลุงก็หนักละ3 วัน ก็ได้เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างนะครับ ต่อหน้าศาลนะครับก็ เป็นหน้าที่ของศาลที่ท่านจะพิจารณา นะครับ เราไม่สามารถที่จะ นำมาพูดผ่านสื่อโซเชียลได้นะครับก็ต้องรอวันที่ ศาลท่านมีคำพิพากษานะครับก็เชื่อว่า ทุกคนนะครับก็คงจะ ติดตามไปจนถึงนะครับวันที่มีการอ่านคำพิพากษานะครับ ก็เชื่อว่ากำลังใจนะครับที่ส่งมอบให้ลุงพลป้าแตนนะครับ ก็ ด้วยดีเสมอมานะครับด้วยดีเสมอมา ทีมงานทนายท่านก็ทำงานเต็มที่นะครับ ก็ <coughs> เหลือพยานอีก ที่ต้องนำสืบนะครับก็จะเน้นให้สืบ จบภายในวันที่27อย่างที่ทนายท่านเรียนให้ทราบนะครับ ก็เหลือแค่3 4มี5 5 6 7แล้วก็26 27นะครับ มีอีก5วันนะครับที่จะต้องนำสืบ รอบนี้ก็จะมี4วันที่ท่านทนายได้อยู่ยาวหน่อย ก็คงเป็นวันเสาร์อาทิตย์ถึงจะได้กลับไปทำงานที่กรุงเทพอีกนะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีที่ติดตามให้กำลังใจนะครับด้วยดีเสมอมานะครับขอบพระคุณครับ
ขอเสริมนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าคดีนี้ทำไม สืบพยานอยู่นะ สืบเฉพาะตัวจำเลยก็ประมาณ3วันนะ3วันตั้งแต่เช้าจนเย็นเลย3วันจนเย็นนะเพราะว่า รายละเอียดในคดีมีมาก รายละเอียดในคดีมีมาก นะพยานก็ต้องอธิบายรายละเอียดทั้งหมดนะ แต่ละวันไปทำอะไรบ้างแต่ละชั่วโมงไปทำอะไรบ้างเช้าจดเย็นเช้าจดเย็นไปทำอะไรบ้าง นะฮะ ก็ เมื่อเหตุเกิดนะเหตุเกิดเกี่ยวพันมันหลายวันนะ พยาน จำเลยเกี่ยวข้องเหตุการณ์ก็หลายวันจำเลยก็เกี่ยวข้องหลายวัน วันเวลาต่างกัน ต่างคนต่างก็มาเกี่ยวข้องกับจำเลยหลายคน พยานจึงมากพยานจำเลยจึงมากนะก็เหลือพยานจำเลยประมาณ20กว่าปากนะฮะ20กว่าปาก20กว่าปากก็1 2 3 4 4 5ประมาณ 5-6 นัดก็น่าจะจบนะแต่เช้าจนเย็นนะน่าจะจบภายในนี้ <coughs> ก็ เล่าให้ฟังประมาณนี้นะส่วนรายละเอียดเรื่องคดีก็เปิดเผยไม่ได้มันว่านะบางคนสงสัยว่าทำไมสืบพยานจำเลยเยอะ ใช้เวลา3 วัน 4 วันสืบพยานเฉพาะตัวจำเลยเฉยๆทำไมตั้งนานจังเลยอธิบายให้เข้าใจครับ
มีใครเตรียมคำถามมาไหมครับ
ประมาณนี้
ครับหลังจากที่ได้ฟังทีมทนายนะครับและก็ทางลุงพลป้าแตนนะครับได้ พูดคุยกับพี่น้อง FC แล้วนะครับหลายท่านก็คงจะ ใจชื้นนะครับก็มีความสุขมีความสบายใจนะอีกเปลาะหนึ่งนะถือว่าเป็นการเหมือนลักษณะที่ทางท่านทนายปานนะครับท่านก็ได้บอกว่าก็เหมือนยกภูเขาออกจากอกนะทั้งสองลูกนะ แล้วก็ในช่วงท้ายนี้นะครับก็ฝากเข้าไปช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์นะครับของบริษัทนะครับมนโอมโฮมซับนะผลิตภัณฑ์ทีพีสกินทุกผลิตภัณฑ์ของลุงป้าเพื่อเป็นกำลังใจในการ เดินทางต่อไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เสนสินรินทร์สเตชัน